อ๋อ รดน้ำต้นดอกไม้เมื่อวาน ใบฟื้นคืนมาแล้วครับ หลังจากเขายืนต้นตากแดดอันแผดเผา อ๋อ ได้ยินเสียงนกครับ เจี๊ยบเจี๊ยบแจ้วแจ้ว ขอตามดูนะครับ พูดภาษาอะไรของเขาก็ไม่รู้ นี่อะไร เจ้าตัวไหน แมงอีไน ตัวพังพอน ตัวกระรอกนะ แต่ทางเหนือเขาฮ้องอีไน ภาษาเหนือฮ้องแมงอีไน เจ้าอีไนนี่จะเป็นศัตรูของนกนะ เขาจั่งฉกกิน ฉกกินไข่ในรังนก เป็นคู่อริกับนก เป็นศัตรูตัวร้ายของนกเลย นกตัวใหญ่อยู่บนนั้นนะครับ ท่านเข้าใจว่าเป็นรังนก นกที่เสียงร้องเวียวเจี้ยวแจ้วเมื่อเช้า นกลูกว่าว หรือโกกีลา แล้วแต่คนจะเรียกครับ แต่เราจะขอเรียกว่าโกกีลา เพราะดีครับ เขาจะมาอาศัยอยู่ที่ร่มไม้ต้นใหญ่นี่นะครับ แหล่งที่อยู่อาศัยเขา ตะวันเนี่ย ประกาย ทอแสงเป็นประกาย พลังแสงอาทิตย์ครับ ต้นไม้สักสูงใหญ่ เป็นตระหง่าน ใบเขางอกงามขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากเมื่อก่อนหล่นร่วงไป ผลิใบออกมาแล้ว เป็นที่อยู่อาศัยของมวลนกกา เป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ ให้อาศัยร่มเงาบัง ต้นยืนตรงสวยงามครับ